สวัสดีค่ะ
และบัดนี้ค่ะได้เวลาแล้วที่เราจะมาท้าประลองศึก
เพราะเราอยากจะเห็นคนทุกๆบ้านรักกันให้คึกคัก
รักกันให้ลึกๆ
ใน
ศึก 2 บ้าน มาพูดถึงบ้านของแขกรับเชิญของเราในวันนี้กันดีกว่านะคะ วันนี้บ้านแขกรับเชิญต้องบอกว่าเป็นสองสาวคู่ซีที่เขาบอกว่าซีกันมากว่า 10 ปีแล้วเนี่ยมันสร้างความลำบากใจให้กับพวกเราแล้วเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับหัวหน้า
บอกไปเลยครับ
เพราะอย่างพวกเราเนี่ย
ท่านรอง
มีหัวหน้าถูกไหม
ค่ะ
เรามีผู้นำ
เป็นหัวหน้า
แต่ของเขาเนี่ยแยกกันแล้วครับ
ส่วนใหญ่เนี่ย เขาดังมักจะแยกวงกัน แต่ว่าสองคนนี้ไม่โด่งไม่ดังเลยแต่
แยกแล้ว
แยกวงแล้วหัวหน้า
ออกมาด่าหรอก
ออกมาด่าเลยมาสิ
เดี๋ยวคุณแขกรับเชิญ
เดี๋ยวผมพูดครับ
ไม่ใช่เลย หนูได้ยินเสียงพี่ตะคนเดียวเลย
ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการก่อน
ครับผม
ได้เลยค่ะลูลูลาลาโอโม สวัสดีค่ะ
สามคนเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ตอนไหนครับ
ก็คือที่ตอนอยู่ high school ที่อยู่กาฬสินธุ์ Dramatic Art
เดี๋ยวประธานโทษเมื่อกี้พี่ไปโดนตบตรงไหน
อันนี้ไม่ต้องโดน ไม่ต้องโดนมันก็เป็นอย่างนี้
แต่เดี๋ยวเมื่อกี้บอกเรียนอยู่ที่ไหนนะคะ
กาฬสินธุ์ Dramatic Art
เดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทยให้เราฟังนิดนึง
ก็คือวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ เรียนเอาตามรุ่นเลยนะ อันนี้เข้ามาก่อน
ค่ะ
เข้ามาที่2เข้ามาที่3เราเป็นม.1 ม.2 ม.3
อันนี้แก่กว่าเพื่อน อันนี้แก่กว่าเพื่อน
ทำไมต้องเน้นด้วยล่ะ ดูหน้าก่อนว่าถ้าใครแก่ก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าใบหน้าทรยศอายุ
โปงลางนี่แยกวงกันแล้ว แต่ทำไมทั้ง3คนยังรวมตัวอยู่ล่ะคะ
ไม่อยากรวมหรอกค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นคำสั่งของบริษัทค่ะที่รวมตัวกันนะคะเราก็ได้ทำตามหน้าที่ของพี่ยา
จริง ๆ แล้วไม่ได้รักกัน
ไม่
ไม่ได้สนิทกัน
ไม่สนิทกันเลยค่ะ
นี่จำใจมา
ใช่เกลียดกันใจเกลียดกันใจ
แต่พอได้แยกออกมาแล้ว งานเยอะมากๆเลยนะครับ
เยอะเยอะฮะเยอะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ต้องตื่นกันตั้งแต่ตี 4กันทุกวัน
มันเป็นความ special ของพวกเรา
เอาดีๆก็ได้
ทำงานอะไรกันบ้างตี 4
ตอนนี้เป็นนักข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวนะ
สองคนตื่นตี 4ไปอ่านข่าวผมก็ตื่นตี 4เหมือนกัน
ไปอ่านข่าวเหมือนกัน
ไปตลาดไทยเข็นผัก งานเยอะทุกวันสำหรับผมก็มีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองครับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าสามชาติสามัคคี ติดตามดาวน์โหลดกันซะเพราะว่าเพลงนี่ติดชาร์ตกันแล้ว
ใครที่เป็นแฟนของ พี่โอโม่ก็ขอกันเข้าไปได้
ครับผม
นะครับผมตัวเขาจะเปิดไม่เปิดก็แล้วแต่ดีเจ ทำไมถึงเดี๋ยวนี้ทำไมถึงเปลี่ยนหลายชื่อเราอ่ะ
เอาธรรมดาคนเราอยู่คนละที่มันต้องเปลี่ยนไป
หนีหนี้หรือไงครับผม
ถูกต้องแล้วครับ พี่ตั๊กไม่ใช่อย่างนั้น ก็คือชื่อโอโม่เนี่ยสมัยเรียนเลย นะครับก็มาเล่นตลกก็ชื่อดาวบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มากลับมาใช้ชื่อโอโม่
โอ้โห
เพราะว่าดาวแล้วไม่ดีไม่มีเงินผ่อน ดาวแล้วไม่ดีไม่มีเงินผ่อน
ตอนนี้เรามาเข้าศึกแรกของพวกเรากันเลยดีกว่านะคะกับศึกที่มีชื่อว่า
ศึกดวลไมค์ ก็จะต้องเลือก คนที่จะมาดวลไม้ด้วยกันนะครับจากดังนี้ครับ
น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ผลิตภัณฑ์เอเซน
AIS 3G
โยเกิร์ตดัชชี่
ผลิตภัณฑ์ CP
บิ๊กซอพลัส
ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์
เครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์
ฟอร์มล้างหน้าฮันนี่วี BSC
โดบโรออน
อ้าวเลือกเลยค่ะเลือกเลย
AIS 3G ค่ะ
AIS 3G
ใครอ่ะ
แก้หมูแก้หมู แก้หมูอ้าวร้องเพลงอะไรมาทางนี้ค่ะมาทางนี้
1 2 3ไป
หมายเลข3ค่ะเชื่อน้องค่ะ
หมายเลข3ได้แก่เพลง ฟุ๊บ โอ้โห ได้ไหมคะได้ไหมคะโอ้โห
แม่คิดว่าเธอเจ๋งนักหรือไงหล่อตายดีตายแล้วอย่ามาพูดอยู่นั่นเข้ากันไม่ได้หรือไม่อยากเข้าไม่อยากจะอยู่
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายคบกันไปก็ยิ่งหดหู่จบไปเลยมันก็ดีกว่ากันอย่างนี้ฉันก็ไม่อยู่
คิดแล้วว่าฉันจะงอพอหักที่งอแล้วกันคุณค่าของตัวเธอนั้นไม่ต่างกับชีวิต
สักตาสักตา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 
คู่แรกนะลูลูชนะไปนะดีใจได้เลยนะลูลูชนะไป มาดูคู่ที่สองต้องทำศึกกับใครเลือกเลยเซ็นทรัลแอร์ค่ะ หนึ่งหรือสองดี
สอง
เพลงปุ๊บ
หัวใจกระดาษของพี่อู๋ธนทร
เดี๋ยวคุณโอโม่เนี่ยไม่ค่อยแปลกใจว่าคงร้องได้แต่ทางเราเนี่ยสิ
เธอ หัวใจ กระดาษ
นี่ เพราะอย่างนี้
พี่ตั๊กจะเซ็นค่ายไหนดีอะ
อะไรฮะ
จะเซ็นค่ายไหนดีเสียง
บางละจันครับผมบางละจันครับผม ค่ายบางละจันพร้อมจะออกรบทุกเมื่อครับ
จะกลายทุ่มเท ให้เธอทุกอย่างเห็นรักของเราจืดจางช่องว่างตรงกลางหัวใจ เฝ้าแต่เติมเต็มหัวใจ ใจก็หวัง เห็นรักร่อนลงทุกวัน ช่องว่างไม่เต็มสักที ให้เธอไปแต่ใจของเธอยอมรับ
พี่ผิดใช่ไหม
ผมผิดเอาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้แล้ว
บ้านบึ้มชนะค่ะ
สุดท้ายคุณโลโลมาดูกัน
จะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
โอ้ยโม่
ถ้าหมอลำหรือชนะเมื่อกี้
เลือกเลย
เฮาค่ะ
เจอเพลงเดียวแล้วเพลงนี้ค่ะ1 2 4
เป็นเพลงที่เข้ากับบุคลิกเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบว่าชื่นชอบน้องเขามากชอบลีลา
แล้วต้องเต้นต้องเต้นต้องเต้นด้วยนะ
เต้นก็ซอฟๆนะ
เสียใจแต่ไม่แพ้
ประมาณนี้แหละกำลังสวย อย่าเยอะกว่านี้นะ
Oh no oh my god
เอาแค่นี้พออย่าเยอะนะอย่าเยอะ บอกแล้วมัวแต่เต้นมันลืมเนื้อเลย
เดี๋ยวครับ คุณอย่าร้องได้ไหม
ทำไมคะพี่ตั๊ก
ผมอยากดูคุณเต้นอีกอ่ะ ผมชอบอ่ะ
จบได้แล้วหยุดได้แล้วหมดไปแล้ว พอกันแล้วเลิกกันแล้วอย่ารื้อฟื้นเพราะฉันคิดเรื่องอื่นใช้ชีวิตแบบส่วนตัว ดีไหม ก็ไม่ต้องรับรู้ทั้งแล้วรักได้ไง ต
ไม่ต้องรับรู้จนทำร้ายทำร้ายแน่สลายก็ไม่ต้องรับรู้แล้วทิ้งกันเป็นไง รู้ไปก็เท่านั้น
แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักที่ผ่านไปมันต้องเข้าใจมันต้องฝืนใจแต่เป็นยังไงบางทีมันก็แพ้
ก็แค่น้ำตาที่มันไหลก็จะไหล ไหล ไหล เว้ย ผิดตรงไหนบอกมาเลย รำคาญมากเต้นในขวางลูกตามาก
สองแล้ว
สรุป
ศึกดวลไมค์วันนี้นะคะ บ้านเบิ้มชนะค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชักศึกเข้าบ้านกันค่ะ